แหล่งรวมเดียวช็อปกินเที่ยวสุดคุ้มสไตล์ซุปตา คลิกเลยตลาดนัดดารา ดอท คอม เซรั่มคุณหมอ ด็อกเตอร์จิว
นมสินสีแสงนามนะคะ
และมีเทรนเนอร์ สามสี่ตัวเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าเราจะเดินได้
ต้องบอกว่าปรากฏการณ์ของโครงการ sixty Days Best of Me ลดพุงลดโรคที่เราทำร่วมกับทางสสส และสนับสนุนโดย ซี พี เมจินั้น คุณผู้ชมทราบมาเป็นเดือนแล้ว และเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็เปิดโครงการอย่างเป็นทางการด้วยครับ เรามีการจัดงานแถลงข่าวที่สสส แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แค่เราพูดเรื่องนี้ออกอากาศในรายการ Woody ในสื่อของเรา ปรากฏว่ามีคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน sixty Days Best of Me เกือบ สี่ ล้านคนในช่วงข้ามคืน จนทำให้เซิร์ฟเวอร์ของเราเดี้ยง เรากล้าที่จะยอมรับแบบตรงไปตรงมานะครับ เพราะเราไม่คิดว่าคนจะโหลดเยอะกันขนาดนี้ แต่ระบบ ไอ ที ของเราไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างมากที่จะรองรับคนเป็นหลักล้าน เราจะต้องปรับปรุงให้เซิร์ฟเวอร์ใช้การได้ด่วนที่สุด และช่วงที่ผ่านมาในที่สุดก็มีพี่น้องชาวไทยสามารถใช้แอปพลิเคชัน sixty Days Best of Me อย่างต่อเนื่องมาแล้ว สัปดาห์แรกของการใช้แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีความท้าทายขึ้น ผมไม่อยากใช้คำว่ายาก เพราะถ้าใช้คำว่ายากมันแปลว่ามันไม่มีวันทำได้
ทำไมออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยจัง แน่นอนค่ะ การยืนเฉยๆเราไม่เหนื่อย
เรื่องนี้มันเรื่องของหัวใจโดยเฉพาะเลยอะใจเราต้องเข้มแข็งมาก
คืออย่างแรกเลยที่คุณต้องมีคือหนึ่งเป้าหมาย
คุณต้องหลับตาและเห็นภาพในฝันเลยว่าคุณอยากมีร่างแบบไหน
โอ้ยฉันอยากเห็นตัวเองเป็นอย่างนี้ใส่ชุดว่ายน้ำได้แต่งตัวอะไรก็สวยแต่งเร็วอะไรก็ดูดี
มันจะทำให้คุณเด้งออกมาเองว่าเออเราจะมีความสุขอยู่ได้ด้วยสุขภาพที่ดีได้ยังไง
ท้าทายเพราะอะไรครับ เพราะนี่เป็นแอปแรกของประเทศไทย ที่จะสอนให้คุณออกกำลังตามท่าต่างๆที่ไม่ได้ยาก บวกไปกับบอกคุณว่าคุณจะต้องกินอะไร และยิ่งไปกว่านั้น มันท้าทายมากเพราะมันนำเสนอวิธีการเผาผลาญไขมัน นั่นก็คือการเดินอย่างเดียว
อยากจะให้มองว่ามันควรจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆครับ อย่างเช่นกิจกรรมระหว่างวันไม่ว่าจะเป็นการเดินไปทำงานนะครับ เดินขึ้นบันได
มันไม่ได้เหนื่อยแบบนั้น มันไม่ได้ลิ้นห้อยแบบนั้น มันแค่แบบหอบนิดๆ
ออกกำลังกายแล้วเหนื่อยนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
เลือกเอาเลยครับว่าจะเดินแบบบนลู่วิ่งหรือว่าจะเดินแบบบนที่ราบ แค่ตัดสินใจเลือกกดปุ่มสตาร์ทแล้วก็เดินตามคำสั่งเท่านั้นเอง
สำหรับคนที่ท้อและเบื่อหน่ายบางทีเนี่ยแบบโอ้ตายทำงานเสร็จโอ้เหนื่อยจะนั่งดูทีวีดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นแค่นิสัยที่เราฝึกมาโดยตลอด
สมัยก่อนเนี่ยนะคะแมจิกก็เหมือนกับคนทั่วๆไปก็คือวิ่งแค่ขึ้นลงบันไดแค่ สองสาม ชั้นแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะช่วยกันปรับพฤติกรรมการกินแล้วก็การออกกำลังกายให้กับคุณ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราท้อเราลองดูซิว่าไอ้สิ่งที่มันท้อใจนั้นน่ะมันท้อใจเรื่องอะไร มันเหนื่อยหรือว่าเราคิดว่าเราสู้ไม่ไหวแล้ว
แต่สุดท้ายเราต้องกลับมาดูที่เป้าหมายเราว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเราบรรลุถึงเป้าหมายหรือยังอะรูปร่างมันได้อย่างที่เราต้องการหรือยังเรามีสุขภาพดีอย่างที่เราต้องการหรือยังถ้ามันยังไม่ถึงเป้าหมายนั้นอะเราก็อย่าล้มเลิกกลางทาง
มองจากเรื่องเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆขยับขึ้นไปทีละขั้นครับ
บางครั้งเนี่ยการที่เราเริ่มต้นนั่นน่ะมันอาจจะทำได้แค่ห้านาทีหรือสิบนาทีแต่อย่างน้อยห้านาทีหรือสิบนาทีนั้นน่ะก็คือเป็นการเริ่มต้นที่สวยแล้วนะคะ
คุณต้องลองถามตัวเองว่าคุณอยากเห็นภาพชีวิตคุณเป็นยังไง
คุณจะต้องมีภาพในหัว เพราะเมื่อคุณมีภาพในหัวปั๊บทุกวันคุณตื่นขึ้นมาคุณอยากจะเดินสี่สิบนาทีคุณก็อยากจะเลือกอาหารที่มันถูกลดหวานลดมันลดเค็ม และคุณก็อยากจะออกกำลังกายตามท่าต่างๆของเทรนเนอร์ของเรา
ถ้าคุณทำอะไรที่มันติดติดกันเนี่ย เอาสิบวันก่อนวันที่สิบเอ็ดคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
มันเหมือนการปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้คือให้มันเจริญเติบโตได้นั่นน่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามันจะขึ้นภายในวันสองวัน ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยดูแลต้นไม้ทุกๆวัน
สิ่งที่อยากจะให้คิดไปเสมอเนี่ยคือคุณได้เปลี่ยนแปลงก้าวเล็กๆที่ทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นในระยะยาวแน่นอน
ไอ้ความท้อนั่นแหละมันก็จะหมดไป
เมื่อวันหนึ่งต้นไม้มันเติบโตนะคะเราก็จะมีลำต้นที่แข็งแรงมันเหมือนกับสุขภาพของเราทุกวันนี้นะคะวันหนึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปถึงต้นไม้ที่เราเคยปลูกมันล่มเงาแข็งแรง
เราจะเปลี่ยนแปลงร่างกายไปพร้อมๆกันไปด้วยกัน
มันจะข้ามสิ่งเหล่านั้นไปแล้วเราก็จะไปเห็นภาพที่เราบอกว่านี่ไงภาพที่เราอยากได้
ต้นไม้เนี่ยมันต้องใช้เวลาการออกกำลังกายมนุษย์เราจิตใจของเราก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้มันใหม่มากสำหรับทั้งประเทศ ของใหม่มันก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูน
ร่างกายมันจะรับความอดทนได้มากขึ้น
แล้วคุณก็จะลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่จะทำให้มันไปสู่เป้าหมายนั้นในที่สุด
หกสิบวันของเราที่เราสร้างกันมาพร้อมๆกัน ผมและสสส และผู้สนับสนุน ซี พี Magic จะได้เห็นร่างใหม่ของทุกคน สู้ๆ